สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำไม้ใบสายมงคลนะคะ แล้วก็เป็นสายถึกด้วยค่ะ ถ้าใครเลี้ยงแล้วตายก็นะละไว้ในความเข้าใจ ตัวแรกเลยค่ะที่เราเห็นนี่ก็คือกวักมรกต กวักมรกตนะคะ เป็นไม้ใบที่ชอบแดดลำไร น้ำก็ไม่ต้องเยอะนะคะ 3 วันรดน้ำที เพราะเขาเป็นไม้ใบที่อวบอิ่มน้ำนะคะ ทั้งลำต้นและใบ ใส่ปุ๋ยใส่ใจนะคะ อย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายมากนะคะ โดยการปักชำค่ะ ไม้มงคลตัวที่2นะคะ หมากผู้หมากเมียค่ะ เป็นที่นิยมมาแล้วประมาณ 40 ปี เป็นไม้ที่ชอบแดดลำไรนะคะ ขยายพันธุ์โดยการปักชำ บางคนก็ตอนกิ่ง ดูแลง่ายค่ะ ตายยาก ลำต้นก็สูงประมาณ 150 เซนติเมตร มาถึงไม้มงคลตัวที่3เลยนะคะ เขียวหมื่นปีค่ะ เป็นไม้ที่ชอบแดดลำไรนะคะ จะทำให้เขาเขียวมาก ถ้าเขาอยู่กลางแดดนานจะใบเหลือง แล้วก็จะไม่ค่อยงอกงามค่ะ เขียวหมื่นปีนี่ก็เป็นไม้ว่านชนิดหนึ่งนะคะ มีสรรพคุณทางสมุนไพร ก็ขยายพันธุ์โดยการปักชำหรือตอนกิ่ง รดน้ำก็ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าจะทำให้รากเขาเน่า ตอนนี้เราก็มาถึงไม้ใบตัวที่4กันค่ะ ต้นนี้เด็ดมากเลยค่ะ กำลังฮิตนะคะ เอามาปลูกในอาคาร ต้นยางอินเดียค่ะ เมื่อประมาณ 3-40 ปีก่อนนะคะ เคยปีนค่ะ ที่บ้านมีอยู่ต้นหนึ่งนะคะ ต้นยางอินเดีย ต้นยางอินเดียนะคะ เป็นไม้ถึกมากนะคะ ในความทรงจำ เพราะว่าเวลาปล่อยเขาให้เติบโตไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้าไม่ตัดแต่งกิ่งเขานะคะ เขาจะต้นสูง แล้วก็แผ่กิ่งก้านใบนี่นะคะ ก็ใบหนาเขียวชอุ่ม คล้ายๆต้นไทรค่ะ ต้นไทรเลยนะคะ มีรากอากาศด้วย เดี๋ยวนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะ ตอนมาเป็นต้นเล็กๆ ปลูกในอาคาร ต้นยางอินเดียนะคะ ปลูกได้ทั้งกลางแดดและในร่มค่ะ ถึกมากๆค่ะ ถ้าใครเลี้ยงตายก็อย่างว่าล่ะค่ะ ก็ละไว้ในความเข้าใจนะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ สมัยนี้ก็คงยังใช้อยู่ ไปเป็นไม้ประดับนะคะ ตามกระเช้าหรือหลีด หรือช่อดอกไม้ต่างๆนะคะ ยางอินเดียก็จะได้รับความนิยมนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่เฉาง่าย ชอบรูปทรงแบบไหนก็หามาปลูกดูค่ะ ถึกทุกต้นค่ะ ไม้มงคลทั้ง4นี้